สมัครสอบต้องเตรียมอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ ในการสมัครสอบตำรวจค่ะ จะเป็นการสมัครในรูปแบบออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ policeadmission.thaijobjob.com นะคะ เป็นเว็บไซต์ปัจจุบันที่กองการสอบใช้ในการสมัครสอบค่ะ สิ่งแรกที่ต้องเตรียมก็คือรูปถ่าย 1 นิ้วหรือ 2 นิ้วนะคะ ตามข้างบนเลย เป็นชุดสุภาพนะคะ ไม่สวมแว่นนะคะ ไม่สวมหมวก เป็นรูปถ่ายไม่เกิน 6 เดือนค่ะ ขนาดไฟล์ก็คือไม่เกิน 1.5 เมกนะคะ เป็นไฟล์ภาพ 2 ก็คือรูปบัตรประชาชนนั่นเอง เราจะสแกนก็ได้นะคะ หรือใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วก็ครอปเป็นรูปบัตรประชาชนแบบนี้ก็ได้นะคะ ขนาดไฟล์เป็นไฟล์ภาพนะคะ ไม่เกิน 1.5 เมกเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือข้อมูลนะคะ ในการจะกรอกในการสมัครสอบนะคะ ข้อมูลที่จะต้องเตรียมก็จะมีชื่อที่อยู่นะคะ เรื่องการศึกษาว่าเราจบที่ไหนเกรดเท่าไหร่นะคะ วุฒิอะไร ส่วนเพศชายนะคะ อันนี้ผู้หญิงไม่มีก็คือภาระทางทหารนะคะ หลักฐานที่เราจะต้องเตรียม อย่างเช่นน้องเพิ่งรับหมายเรียกเราก็ต้องเตรียมตัวนั้นนะคะ ว่าเราใช้ตัวอะไร อย่างเช่นสด8สด9สด43 แล้วแต่บุคคลนะคะ ในปีนี้ในการสมัครสอบตำรวจไม่ได้ห้ามนะคะ ว่าปีหน้าน้องจะต้องเกณฑ์ทหารเนี่ย จะสมัครไม่ได้ ปีนี้สมัครได้นะจ๊ะ แต่ว่าถ้าใครไปเตรียมจับใบดำใบแดงแล้วจับได้ใบแดง <laughs> ก็คือต้องเกณฑ์ทหารอันนี้ก็ไม่ได้ไปต่อนะคะ แต่ถ้าจับได้ใบดำก็ไม่มีผลอะไรในรอบนี้นะคะ ก็เป็นตำรวจต่อได้เลยถ้าสอบติดนะจ๊ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเงินนะคะในการสมัครสอบค่ะ ให้เราเตรียมจำนวนเงิน 550 บาทนะคะ เป็นค่าสมัครสอบ แล้วก็จะมีค่าบริการอินเทอร์เน็ตอีก 25 บาท ในการจ่ายค่าสมัครสอบนะคะ สามารถจ่ายที่เคาน์เตอร์ของธนาคารกรุงไทยก็ได้นะคะ หรือว่าจะสแกนผ่านแอปพลิเคชันนะคะ กรุงไทยเน็กหรือเป๋าตังก็ได้ พี่ปูขอเตือนนิดนึงนะ วันก่อนเนี่ยตอนสอบภายในนะคะ มีเพื่อน วันที่สอบอ่ะมันตรงกับกรุงไทยเน็กเขาอัปเดตพอดีนะคะ แต่พี่ปูอ่ะได้สมัครไปก่อนแล้วก็จ่ายตังเรียบร้อยแล้ว เขาอัปเดตน่าจะประมาณตีหนึ่ง เพื่อนพี่ก็สแกนจ่ายไม่ได้ของกรุงไทยก็เลยไปจ่ายของออมสิน 3 วันต่อมาเจ้าหน้าที่โทรมาหาบอกว่า คุณนินิได้จ่ายตังค่าสมัครสอบไปหรือเปล่าผ่านธนาคารนี้บอกใช่ครับ บอกเขาให้แนะนำให้ไปจ่ายใหม่นะคะ เพราะว่าธนาคารอื่นไม่ได้รองรับเนาะก็ขอเตือนนิดนึงนะ ถ้าใครจะสแกนจ่ายนะคะ แนะนำว่าเป็นกรุงไทยเน็กหรือเป๋าตังนะคะ หรือถ้าอยากให้ชัวร์เลยก็ไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ของธนาคารกรุงไทยก็ได้ ก็เตรียมไว้นะคะ รูปถ่าย รูปบัตรประชาชน ข้อมูลส่วนตัวของเราและเงินนะคะ แล้วเจอกัน 21 นี้ค่ะ